เฮ้ย ใครอะ
ผมเป็นผีในห้อง ผมตายในห้องนี้นานแล้ว ช่วยผมด้วย
จะให้กูช่วยอะไรกูง่วงนอน มาทำไมนี่
มีสิ ช่วยเอาผ้าป่ากับกฐินหนึ่งซอง ไปถวายวัด แล้วอุทิศบุญกุศลให้ฉันได้ไปเกิดหน่อย
มึงจะไปหลอกใครมึงก็ไปไปกูขี้เกียจมากกูง่วงนอน ไปไปหลอกคนอื่นไปกูไม่กลัวหรอก
ไม่ได้กฎผีมันเยอะ แกเป็นคนอยู่ห้องนี้แกต้องช่วยฉัน ถ้าฉัน ถ้าแกไม่ช่วยฉัน ฉันจะไปหักคอแก
อ่ะนี่ไงผ้าป่ามึงเนี่ยอ่ะกูทำบุญด้วยตุ๊กตาแต่ปะเอาไปเอาไป
นี่มันไม่ใช่ผ้าป่า ตุ๊กตาโง่ๆนี้มันช่วยฉันไม่ได้หรอก เอาไปคืนเลย
กูไม่มีเงินกูเก็บเงินไปเติมเกมไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์อีก ทำบุญมึงไม่ได้ดอก
ไม่ได้ ถ้าแก <laughs> ครับ ไม่ได้ ถ้าแกไม่ช่วยฉัน แกไม่ต้องนอน ฉันจะตามจองร้านจองผลาญแก ตายซะเถิด
โอเค ยอมก็ได้ แต่ขอเป็นโอนทูไวเลสนะ กูขี้เกียจมากตอนนี้ อ้าวโอนทูไวเลสให้แล้วเด้อ สาธุ ไปไปได้สักที
ฉันได้บุญแล้ว คนขี้เกียจของแก ถ้าแกรู้จักใช้เทคโนโลยี ก็ฉลาดมากเหมือนกัน ขอบคุณมาก แต่ทีหลังไม่ต้อง
ได้นอนสักทีแล้วเว้ยไม่ต้องมาจ้องล่างจ้องผานกูจะนอน เออ
ทีเมื่อกี้ได้บุญแล้ว ฉันขอส่วนบุญด้วยคนหน่อย
โอ้ยไม่ได้รับได้นอนกูดอกกูมานี่ จะขอคนแม่อะไรนักหนาพอให้คนเดียวพอ นอน